มีหมู่แล้วล่ะไม่ออก ว่า อุปัชฌาย์ อันพอดีอาจารย์โกนี่อยู่วัดเนี่ยบวชได้4 พรรษา ก็เลยว่าโอ้หลวงปู่เอา พระอุปถากแล้วเนาะบัดนี้ พอดีก็ บวชให้หลวงปู่พอดี ผู้เฒ่ามีหมู่ ก็เลยสิประชุมเพลิงเอาวันที่9เพราะว่า จ่อกว่านั้นก็บ่ได้เนาะจะมายากงานหลวงปู่ ก็เลย เอา3 คืน สวด3 คืน ชุมเพลิงรถเอาง่ายๆเพราะพรรษาเพิ่นก็บ่หลายก็เลย บ่เน้นพิธี ตามมีตามเกิดก็พอดีอาจารย์จักมาเฮ็ดเมรุลอยให้แล้วแล้วก็ ฟืนก็หาเอาอยู่แถวป่านั่น เอา
เสภานุเถระพระสังฆาธิการในเขตพื้นที่ปกครองของอำเภอบ้านดุง โดยความเคารพยิ่งเจริญพรคณะศรัทธาทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 6 กรกฎาคมพุทธศักราช 2507 ตั้งแต่หลวงปู่จากเราไปก็เป็นวันที่ 11 เพราะว่าพระเดชพระคุณท่านได้ล่วงลับไปตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมพุทธศักราช 2507 เป็น 11 10 วัน ประมาณนี้ ดังนั้นวันนี้ รายนามเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ซึ่งอาตมาได้รับ จากคณะทำงานมีอยู่2คณะ ดังนั้นจึงจะนำคณะศรัทธาทั้งหลายเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา โดยการสวด นิมนต์พระพิธีธรรมได้สวด พระอภิธรรม ขั้นตอนแรก เจริญพรผู้อำนวยการชัยยงวังกะหาด ไตเจริญพรเชิญ ปริเฉทได้จบลง ตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ตระเตรียมเก็บสิ่งของสัมภาระ จากนั้นจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล โดยวันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 มีจำนวน2คณะ หนึ่งในนั้นได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ คณะศิษยานุศิษย์วัดศรีภูมิพัฒนา จากวัดป่าโนนสีทองนำโดยหลวงพ่อหนูพินภาอนุตตโม พร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งวัดกระชิดพระพฤหัส และวัดป่าปอพานหลวงตาสิงห์ วัดป่านาคำวัง แล้วก็มีคณะศิษยานุศิษย์เจ๊พรจักรวาลมอเตอร์หมอเพนหมอเยา น้องแมวเป็นต้น จึงเป็นตัวแทนให้คณะศรัทธาทอดผ้าถวาย บังสุกุลถวายดังนี้ 1 เจริญพรคุณสุทธิพงษ์ กงล่า 2 คุณทองใส ศรีทาภูมิ 3 คุณนพวรรณ จันทานิช 4 คุณสุนทร กุลวงศ์ เจริญพร ได้ทอดผ้าบังสุกุล เสร็จแล้วนะครับ ที่รับรองของท่าน ต่อไปจะเป็นคณะชุดที่สอง โดยคณะของท่านผู้อำนวยการชัยยง วังคห้า พร้อมคณะบุตรธิดา โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ 1 ผู้อำนวยการชัยยง วังคห้า 2 นาวาโทชัยชาญณรงค์ วังคห้า 3 โยมกนกวรรณ วังคห้า 4 โยมสับบุรุษ เสริมส่ง
โอ้ย
เจริญพรได้ทอดผ้าบังสุกุล
อ้าว อ้าว
<laughs>
สิดื้อเนาะ โอ้ โอ้ โอ้
ต่อไปจะเป็นการถวายใบปวารณาบัตร โดยคณะพระทำงาน โดยมอบหมายให้พระมหาภูวนนท์ เทระวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นผู้มอบถวายแทนศิษยานุศิษย์ กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
Saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti.
คณะอย่างที่โยมทั้งหลายได้ทราบกัน คณะที่หนึ่ง คณะวัดป่าโนนสีทอง นำโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่หนูพิน ฐานวิปังโม วัดป่าปอพาน วัดป่านาคำบัง พร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตพระคฤหัสถ์ และท่านพระอาจารย์จิต ทิตาจาโร วัดป่าสถิตธรรม
สาธุ
ได้
สาธุ
อันนี้แยกก่อน
สาธุก่อน
หลวงท่านพระอาจารย์เพิ่งเขียนมา ขออภัย ที่พระคฤหัสถ์ได้ยอดกัปปิยภัณฑ์ กัปปิยภัณฑ์ปัจจัยจำนวน 55,500 บาท เพื่อใช้ในการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูไพศาลรัตนานุรักษ์ คณะชุดที่สอง คณะของท่านผู้อำนวยการชัยยง กองทหาร พร้อมบุตรธิดาและหมู่คณะ ได้ยอดกัปปิยภัณฑ์เพื่อใช้ในการดำเนินการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในจำนวนกัปปิยภัณฑ์ 4,000 บาท คณะพิเศษ ท่านพระอาจารย์จิต ทิตจาโร วัดป่าสถิตธรรม พร้อมลูกศิษย์ ศิษยานุศิษย์นำถวาย เพื่อใช้ในการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระครูไพศาลรัตนานุรักษ์ ในจำนวนกัปปิยภัณฑ์ 13,000 บาท เอาสองคณะก่อน ตอนนี้กำลังงง 7,500 บาท 57,500 บาท อนุโมทนาสาธุพร้อมกันเลย ทีนี้ 57,500 โยมไปบวกเอาอีก 13,000 เป็นเท่าไหร่ ก็คือคืนนี้แหละนะ อาตมาหมุนติ้วๆ แล้ว วัดป่าปอพันนาคำวัง พร้อมศิษยานุศิษย์ ได้กัปปิยภัณฑ์ 57,500 บาท อนุโมทนานำเพิ่น ผู้อำนวยการชัยยงพร้อมคณะ พร้อมครอบครัวด้วย 4,000 บาท อนุโมทนานำเพิ่น หลวงพ่อจิต ทิตจาโร วัดป่าสถิตธรรม วัดป่าวังพังฮง ถวายเพื่อใช้ในงานบำเพ็ญกุศลเด้อ 13,000 บาท อนุโมทนานำเพิ่น สามส่วนนี้ได้ยอดกัปปิยภัณฑ์ทั้งหมดรวมแล้วเด้อ 74,500 บาท 74,500 บาท อนุโมทนานำเพิ่น โรงทานเด้อ มาบริการท่านศรัทธา คณะที่สอง แม่พวงเพชร แก้วหาญ พร้อมครอบครัวที่ทำผัดหมี่ส้มตำ คณะที่สาม วัดป่าหลวง หมี่กะทิ วัดป่าหลวงมาทำอยู่ประจำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดป่าหลวงให้ศิษยานุศิษย์ของโรงทานแทน